ตำนานพญาคันคากกับพญาแถน นานมาแล้วเมื่อครั้งที่โลกยังใหม่ฟ้ายังสูง และแผ่นดินยังกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตาในห้วงกาลอันไกลโพ้นนั้นโลกของมนุษย์เผชิญกับภัยแล้งอันแสนโหดร้ายฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์แห้งเหี่ยวสัตว์ทั้งหลายขาดน้ำจะแก้กระหายมนุษย์เองก็อดอยากหิวโหยอย่างยิ่ง ต้นเหตุของความแห้งแล้งนี้มาจากพญาแถนเทพเจ้าแห่งฟ้าผู้อยู่อาศัยบนสวรรค์พญาแถนโกรธขึ้นเหล่ามนุษย์ที่ไม่เซ่นไหว้บูชาฟ้าให้เพียงพอจึงกักเก็บฝนไว้ไม่ยอมปล่อยให้ตกลงมาแม้สักหยาดเดียว มนุษย์พากันทนทุกข์ทรมานจนไปขอร้องพญาคันคากหรือพญาคางคกกษัตริย์แห่งคางคกผู้แสนฉลาดและทรงพลังในโลกมนุษย์ ให้ช่วยหาทางแก้ไขพญาคันคากซึ่งสงสารมนุษย์เป็นอย่างยิ่งจึงประกาศรวมพลังกับสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งใต้บาดาลและบนบก ฝูงสัตว์น้อยใหญ่เช่นนาคตะขาบยักษ์กุ้งปูกบคางคกตลอดจนสัตว์ที่มีอำนาจเวทมนต์ต่างเข้าร่วมกองทัพพญาคันคากเพื่อทำศึกกับพญาแถนบนสวรรค์ กองทัพสัตว์ทั้งหลายแห่โห่ร้องยกพลขึ้นฟ้าด้วยเวทมนต์ของพญาคันคากที่สามารถเดินทางข้ามโลกสู่สวรรค์ได้ในศึกนั้นสวรรค์สะเทือนเลื่อนลั่นเสียงอาวุธของสัตว์โลกดังกึกก้องพญาแถนเองแม้จะมีทัพเทวดาเฝ้าเวหาแต่ก็ไม่อาจต้านทานสรรพสัตว์ที่รวมพลังแห่งความเดือดร้อนได้ เมื่อรบพุ่งกันอยู่นานพญาแถนก็รู้สึกเหนื่อยอ่อนและยอมรับว่าตนเองทำเกินไปจึงลงมาประนีประนอมกับพญาคันคาก พญาแถนกล่าวว่า เอาเถิดข้าจะยอมให้น้ำฝนตกต้องตามฤดูกาลทุกปีแต่ขอให้พวกเจ้าทำพิธีบวงสรวงข้าด้วยแสงเพลิงพุ่งขึ้นฟ้าให้ข้าเห็นว่าพวกเจ้าต้องการน้ำฝน พญาคันคากตอบตกลงและตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาชาวบ้านในแถบลุ่มน้ำโขงจึงถือปฏิบัติพิธีบุญบั้งไฟทุกปีเมื่อย่างเข้าสู่ฤดูฝน เขาจะหล่อบั้งไฟด้วยดินประสิวไม้ไผ่และสิ่งของต่างๆจุดขึ้นสู่ฟากฟ้าเพื่อส่งสัญญาณแก่พญาแถนว่าพวกเขาต้องการฝนแล้ว จบบริบูรณ์ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อมนุษย์รู้จักร่วมแรงร่วมใจแม้แต่ธรรมชาติหรือเทพยดาก็ต้องยอมศิโรราบ